จากจากจากคนคบกันอาจจะกลายเป็น friend with benefit หรือเปล่า
อย่างนี้ก็ใช้คำว่านางฟ้าปากีไม่ได้
นะเออฮะ
Friend with situation.
ฮะ friend situation เอางี้จะ friend with benefit friend with situation ถ้าไม่ได้เป็นแม่ลูกก็ได้ เออ เป็นได้หมดค่ะ เป็นได้หมด เออ
ห่างกันเยอะเหรอคะต้องใช้คำว่าแม่ลูกนี่คือ
อะไรนะคะ เออนกแก่กว่าแม่เขาอะ
ฮะ
นกแก่กว่าแม่เขาค่ะ คือคนที่นู่น คนที่นู่นเขาจะแต่งงานเร็วค่ะ ใช่ ผู้ชายก็เอ่อยี่สิบอย่างเงี้ย ผู้หญิงสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยเขาก็แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วอันนี้กับห่างกันกี่ปีคะ
ใช่ใช่ เอ่อ
ขอบอกเขาได้ไหม
เกินยี่สิบอะ
แต่มากกว่าเท่าไหร่เกินเท่าไหร่ไม่บอกนะ
<laughs> ใช่ เกินเท่าไหร่ไม่บอกใช่
ไม่กล้าบอก
เกินเท่าไหร่ไม่บอก อะไรนะคะ ฮะยี่ยี่สิบกว่าค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่นกคิดยังไงบ้างตอนนี้คนไม่เรียกพี่นกว่าพี่นกยลดาแล้วเรียกว่าพี่นกนางฟ้าปากี
เรียกเออนั่นน่ะสิก็งงมากเหมือนกันตอนไปอ่ะชื่อเนี้ยพี่นกไม่ได้คิดอะไรเลยนะคือแบบเอ๊ะจะไปแล้วคือจะไปถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะแฮชแท็กอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออพอไปถึงแล้วมันมีแต่ผู้ชายเมืองที่นู่นอ่ะมันจะไม่มีผู้หญิงเลยเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ออกมาตะเล็ดเตะๆอยู่ข้างนอกก็เลยแบบเออเหมือนนางฟ้าเลยเนาะเป็นนางฟ้าปากีละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ถามหนะครับพี่นกพอเราไปอยู่นู่นนะคะด้วยความที่มันหลายศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมีการบูลลี่หรือว่าดูถูกอะไรบ้างไหมครับ
เออพี่นกอยู่ในสังคมที่ปากีอะค่ะไม่ว่าจะไปเมืองจะอยู่อิสลามบัดหรือว่าจะอยู่เมืองที่ไปเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เจอนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้มั้งว่าเบื้องหลังเราเป็นยังไงอดีตเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตปกตินะ
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรือว่าจะไปเจออะไรที่มันแบบ
ใช่ ส่วนส่วนตัวนกนกไม่ได้เจออะไรน่ากลัวนะ
ค่ะ
เออค่ะ
แล้วแซ่บไหมคะ
เอ่อเอ่อเรียกว่าขึ้นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
เออติดโพเลยใช่ไหมคะ
คือจะคือจะเรียกว่าติดโพลไม่ได้ต้องเรียกว่าอันดับหนึ่งเลย เออ ไม่ที่การันตีเนี่ยคือเราการันตีว่าเราอะโตขนาดนี้แล้ว เราไม่ได้จะมาเป็นคนที่แบบว่าเป็นสาวน้อยที่แบบอุ้ยเธอ คนเนี้ยเลิศจังเลยผัวคนผัวฉันน่ะมันเลิศนู่นนี่นั่น เราก็คิดซะว่าเราโตแล้วเรามาแบ่งปัน แต่เราแค่แค่แค่มายืนยันว่า จากที่เราเจอผู้ชายมาเยอะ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 มากๆเนี่ยนะคะเออก็เยอะมากนะคะ เราให้ปากีสถานอันดับหนึ่ง
Yeah, I understand.
ฮะ
Yeah.
อ่ะ
แม่จะแต่งงานแต่อีกคนลี้ภัยเกิดอะไรขึ้นคะ
หวานหวานหน่อย so sweet
จะ จะได้จะได้แต่งไหม
ได
แม่ขอ sweet หน่
วีซ่าจะ
้
อย
extension ได้ไหม
ต้องได้เวอร์
เออ แม่ขอ sweet หน่อย
Visa situation.
sweet yes sweet I want
วีซ่า situation สวีทหน่อยได้เซ
sweet.
หน้าก็เหมือนพี่นก
สวีทหน่อยสวีท Put more.